สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านมูมินในเกม The Sims สี่ เจ้าตัวละครมูมินเนี่ยเขามาจากหนังสือการ์ตูนเด็กนะคะของประเทศฟินแลนด์ จะเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเล็กๆ ของพวก troll นะคะ สีขาว มีขน มีจมูกใหญ่ๆ นั่นก็คือตัวมูมินนั่นเอง โดยในเรื่องราวในการ์ตูนเนี่ยเขาก็จะนำเสนอเรื่องราวที่อยู่ในเมืองมูมินวาเล่ก็จะเป็นเรื่องราวการผจญภัยต่างๆ พร้อมกับตัวละครในการ์ตูน ก็จะมีคุณพ่อมูมิน คุณแม่มูมิน แล้วก็เจ้ามูมิน troll มันเป็นการ์ตูนวัยเด็กของเราเหมือนกันนะทุกคนไม่ต้องคำนวณปีเกิดกันนะคะ <laughs> ส่วนตัวเราอะเราชอบเด็กผู้หญิงที่เป็นตัวเล็กๆ ที่เขาชื่อ Little My ที่ใส่ชุดสีแดงแล้วก็มัดดังโงะไว้ข้างบนหัวตึงๆอะเราชอบตัวนั้นมากเพราะว่าเราดู character ต่างๆ แล้วมันรู้สึกแบบสื่อถึงกันได้ รู้สึกแบบอุ๊ย เธอและฉันคนเดียวกันหรือเปล่า บ้านของมูมิน เขาจะเป็นบ้านทรงกลมที่มีด้วยกัน สาม ชั้น แต่ในการ์ตูนเขาจะมีห้องใต้หลังคาด้วย แล้วคุณผู้ชมนึกออกไหมว่าบ้านทรงกลม แล้วเราจะเอามาสร้างในเกม The Sims สี่ คือแบบมันต้องตีกันขนาดไหน แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างบ้านมูมินกันในวันนี้นะคะ คลิปนี้มีสปอนน่ารักน่ารัก นั่นก็คือเกม Sky Children of the Light เป็นเกมแนวแฟนตาซี cozy โคใจ ภาพสวยมาก ไม่พอนะ เพลงเพราะมาก หลักๆเลยคือเราจะต้องออกสำรวจดินแดนที่รกร้างต่างๆนะคะ เพื่อตามหาแสงสว่างนำความสุขและความหวังกลับมาแก่อาณาจักร ในเกมนี้เราสามารถเจอผู้เล่นอื่นแบบ real time ได้เลยนะคะ มีมีเล่นอยู่ คุณผู้ชมเล่นอยู่ เราสามารถเจอกันในเกมแล้วก็ส่ง emote น่ารักน่ารัก หรือจะพิมพ์แชทพูดคุยกันก็ได้ ยังไม่พอนะ เดินจูงมือกันได้ด้วยค่ะ เป็นการสร้าง moment ที่สุดแสนจะอบอุ่นในเกมเลย การตกแต่งตัวละครของเราก็สามารถเปลี่ยนชุดได้หลากหลายแล้วก็อิสระนะ และตอนนี้ทางเกมส์นะคะมี collab กับมูมิน character ตัวการ์ตูนสุดแสนน่ารักมันตุมติ มันจะเป็นอีเวนต์พิเศษช่วงนี้ค่ะ ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นการผจญภัยที่ขับเคลื่อนไปด้วยเนื้อเรื่องต่างๆ ที่สุดแสนจะคลาสสิกของเจ้ามูมิน ทุกการตัดสินใจของผู้เล่นนะคะจะเป็นการกำหนดเส้นทางการเดินเรื่องราวต่างๆ ในเกมของเรา พบกับชุดตกแต่งใหม่ๆ และ เอ็น พี ซี สุดน่ารักจากการ์ตูนมูมินด้วยค่ะ มาร่วมฟื้นคืนสีสันกลับสู่หุบเขามูมินในการเดินทางครั้งใหม่กันนะคะ ที่สำคัญเกมส์มีภาษาไทยด้วยนะ และสำคัญกว่านั้นโหลดเล่นฟรี ย้ำว่าฟรี ได้บน iOS Android Nintendo Switch PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ และระบบ Windows ตามไปโหลดกันเยอะๆเลยนะคะ เกมส์มันฮิวใจมากๆ หรือใครเล่นเกมนี้อยู่แล้ว พิมพ์บอกกันได้ในคอมเมนต์เลยนะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี Sky Children of the Light สำหรับการสปอนเซอร์ในคลิปนี้ด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มสร้างกันเลยมีมีคิดว่านะ ต้องใช้ผนังโค้งที่ใหญ่ที่สุด คือมันจะดูโค้งกลมไหมก็กลมนะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่า absolutely กลม อย่างน้อยก็ยังเหลือท้ายด้านหน้าตรงเนี้ยให้เราได้ต่อประตู แล้วเขาจะมีชั้นห้องใต้หลังคาที่มันจะเป็นกระจกยื่นออกไป ซึ่งเราอยากทำนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่ากับผนังโค้ง เพราะมันจะต้องเอาโค้งซ้อนโค้งอีกทีหนึ่งอะแล้วถ้าเราเอาโค้งขนาดกลางซ้อนไว้ ในโค้งขนาดใหญ่ อุ๊ย ได้ปะทำไมเขาไม่ตรงกลางนะหมีมีก็ตาถั่วซะด้วย ขยับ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  อันนี้ตรงกลางยังอะ <laughs> ไม่มั่นใจเลยเรื่องความกลางอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาด้านนอกให้มันเหมือนเขาก่อนนะคะ หลังคาเนี่ยเขาจะเป็นหลังคากลมๆ ก็ใส่ตัวนี้ไปเลย แล้วก็ลากให้ไปสุดที่หลัง shelf แบบนี้ เหมือนว่าจะจ้า <laughs> จะเป็นยานอวกาศไปแล้วจ้า หลังจากนั้นเราจะดึง อุ๊ย ดึงสุดแค่นี้ มันเห็น shelf อะงั้นเราลองหด shelf เข้าไปไหม อย่างละหนึ่งเนี่ยแอบพอดีเลยแอบพอดีเลยพอหด shelf เข้าไป ทุกปัญหามีทางเข้าเสมอ สู้ๆนะคะ mheemeesim ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะต้องเป็นห้องโผล่ออกมาแบบนี้ พอเราเอาผนังขึ้นเราก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมเขานะคะ ให้เขาโผล่ออกมาชนกับ shelf แบบนี้เลยเออแบบนี้น่าจะเหมือน หลังจากนั้นเราจะเอาหลังคาสามเหลี่ยมเอามาโปะไว้ด้านบน แล้วก็ลากหลังคาให้มันไปชนกับด้านในนะคะ เราจะทำการกดที่ลูกตุ้มกลมๆอันนี้นะ ให้เหมือนแบบว่าหลังคามันได้แบบ slope down ลงแบบนี้เออเห็น shelf ฉันอีก แล้วถ้าเรากดปุ่ม Shift C นะคะ มันจะทำให้ความโค้งมนของหลังคาเนี่ยปรับได้เยอะยิ่งขึ้น อ่ะเราก็ค่อยๆปรับให้มันมีความจะอ้อนจะแอนจะเอิญจะอายกันนิดหนึ่ง หลังคาสามเหลี่ยมอันนี้ก็อยากจะให้ชะอ้อนชะแอนชะเอิญชะอายเหมือนกันนะคะ ต่อไปบ้านเขาจะต้องเหมือนอยู่บนเนินเขาอะไรอย่างนี้ เราจะยกตัวบ้านขึ้นมาสูงๆแบบนี้เลย สูงกว่านี้อีกได้ไหมได้ดิ เออหมีหมีเอาลุย <laughs> แล้วเราก็จะขยับทั้งล็อตนี้ไปด้านหลังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเล่นกับระบบ terrain ด้วยระบบพื้นด้วยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้เราจะสร้างห้องออกมาแบบนี้ เพราะว่าจะเป็นทางเข้าใช่ปะ แล้วเราก็จะไป Copy หลังคาด้านบน กดหมุนด้วยลูกศรมากกว่าน้อยกว่าบนคีย์บอร์ดนะคะ เอามาแปะไว้ทางหน้าบ้านให้มันเป็นหลังคา แล้วเราก็จะทำการทุบผนังออกไป กระเถิบมาทำด้านข้างบ้านตัวนี้เราก็จะเอาพื้นมาแปะไว้ แต่ว่าพื้นด้านข้างบ้านเนี่ยเหมือนว่าเขาจะกว้างกว่าด้านหน้าบ้าน กว้างกว่าน่าจะน่าจะเยอะเลยอะเราว่าเราให้ได้เท่านี้เลยอะเพราะว่า shelf เราก็ใหญ่อยู่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะดึงออกมาอีกนิดนึง สร้างหลังคาให้เขา ทีนี้หลังคาด้านข้างบ้านเนี่ย อันเนี้ยน่าจะยากอะทุกคนดูดิพอมันมีหลังคาแล้ว shelf ตรงนี้มันมีเงาแบบ glitch อะงั้นเรา remove ceiling ออกไปเห็นปะไอ้ทั่วตัวรอยเงาสีเทาๆมันหายไปเว้ยหลังคาเขาจะใช้ตัวนี้ค่ะ half hipped roof แล้วเราจะกดลงมายังชั้นที่เราจะใส่หลังคาเนอะให้ grid มันขึ้นแบบนี้แล้วเราก็จะหมุนแปะหลังคาเข้าไป ปรับหลังคานะคะ ให้เตี้ยลงมานิดนึง แล้วก็ให้เขาโค้งนิดนึง หลังจากนั้นกด shift C เพื่อว่าให้ความโค้งเนี้ยมันดู smooth ขึ้น แล้วก็ปรับให้มันโค้งตามใจเราต้องการได้เลย ตัว Foundation เราจะใช้เป็นตัวหิน คิดว่าจะใช้หินตัวนี้นะคะ จากของ Outdoor Retreat บ้านในการ์ตูนที่เราดูเป็นแบบนะคะ เหมือนบ้านเขาจะอยู่บนเนินเขาใช่ไหมทีนี้การทำเนินเขาเราจะต้องใช้เครื่องมือปรับพื้นผิวนั่นก็คือ Terrain Tool จะหยิบตัวนี้ค่ะ Flatten to Height ในคำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรากด Control ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม bracket key ขวาหรือซ้ายจะเป็นการเพิ่มระดับพื้นหรือลดระดับพื้น หลังจากที่เราเพิ่มระดับพื้นได้ ตามที่เราต้องการแล้ว ซึ่งบันไดเนี่ยมีมีว่าสัก สามสี่ ขั้นน่าจะกำลังสวย เราก็จะดันเขาขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็จะทำตรงเนี้ยให้ลายล้อมรอบ shelf เราไปก่อน ต่อไปด้านข้างกับด้านหน้าสำคัญกว่าด้านหลังค่ะ เพราะว่าด้านหลังเราแทบจะมองไม่เห็นเลยใช่ปะเราจะต้องทำให้มันค่อยๆ slope ลงมา หยิบเครื่องมือ Smooth Terrain ค่ะ ปรับความฟุ้งให้สุดเลย แล้วก็speed เนี่ยไม่ต้องไวมาก เราจะทำการเอาไปวางไว้ชั้นบนแบบนี้ใช่ปะแล้วเดี๋ยวเราจะวรึบลงมาแบบนี้นะ ซึ่งไม่รู้จะทำได้ปะนะวรึบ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 อุ้ยได้ได้ได้ Wallpaper base game ตัวหนึ่งคือเป็นไม้แนวตั้งเหมือนในภาพถ่ายเลยค่ะทุกคน เราคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น wallpaper ของบ้านด้านนอกเราได้อย่างดี หลังคาเขาจะเป็น shingle สีแดง แต่ทีเนี้ยเราไม่มั่นใจว่ามันจะแดงไหนที่มันคล้ายอะเพราะว่ามันไม่มีแดงไหนสดเท่าแดงในรูปภาพเลย อันนี้ก็จะส้มไปหมีมีว่าจะเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ มันยังมีแบบว่าความอมแดงที่คล้ายคลึงกับรูปหน่อย เอาดีๆ ประตูตัวเนี้ยคล้ายมากเลยนะ คือบางรูปอะก็ประตูขาว บางรูปก็ประตูน้ำตาล ซึ่งตัวนี้จากของ Get Together คือแบบคล้ายที่สุด นี่หน้าต่างตัวนี้เหมือนมากเลยค่ะ เขาจะมีหน้าต่างอยู่บนหลังคาฝั่งนี้หนึ่งกรุ๊ปที่เป็นทรงโค้งใช่ปะแล้วก็ด้านบนน่ะเขาจะเป็นทรงเหลี่ยม แต่ด้านล่างอ่ะ หัวเขาจะเป็นสามเหลี่ยม <laughs> มันจะมีตัวนี้ของ base game อะทุกคนแปะไว้ก่อนนะ แล้วก็มีตัวนี้ของ Stranger View เราขอเลือกของ base game ละกัน มันดูเข้า vibes กันมากกว่า ตกแต่ง exterior แล้วก็ landscape เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สุดท้ายนะ ฝั่งคันนี้ที่เป็นเหมือนแบบว่าห้องที่จะลงไปใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอาหลังคามาโปะไปเลยค่ะ ชิ้นนี้คือชิ้นส่วนของหลังคา แค่ยกแล้วก็เอาไปแปะบนพื้นธรรมดาเลย รอบๆอาคาร อันนี้เราเติมจินตนาการเราเข้าไปด้วยนะคะ ด้วยการใส่หินแล้วก็ใส่พุ่มไม้ลงไปนิดหน่อย กับรูปที่เราดูเนี่ย ตามทางเดินหรือว่าตาม map ต่างๆ ตรง landscape ก็จะมีหินแล้วก็มีพุ่มไม้ขึ้นมานิดๆหน่อยๆ ดอกไม้ที่มันขึ้นมาพวกเนี้ยคุณผู้ชมมันน่ารักมาก นี่มันหน้าตาเป็นพุ่มแบบนี้เลยหมีมีไม่ได้มาเรียงเองนะคะ มันอยู่ใน debug ของภาคเสริม Cottage Living ค่ะ มาดูด้านข้างบ้านกันบ้างไม่ได้แต่งอะไรเยอะทำเป็นเหมือนสวนหินอะไรเงี้ยเราไปเห็นรูปสเก็ตด้านข้างบ้านของเจ้ามูมินมา คือข้างบ้านมีเท่านี้เท่านั้นเลยค่ะทุกคนโต๊ะเก้าอี้แค่นี้ ส่วนด้านหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่อีกหนึ่งต้นเนาะแล้วก็จะมีหินเหมือนมาค้ำยันบ้านไว้ ด้านบนหลังคาบ้านเราเอาปล่องควันอันนี้ค่ะคุณผู้ชม เอามาขยายหนึ่งทีเนาะแล้วก็เอามาวางไว้ ส่วนตัวข้างบนตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่ากังหันลมเบาๆอะไรเงี้ยจากของ Cats and Dog นะเอามาย่อแล้วก็เอามายกขึ้นมา ซ้อนกับปล่องควันอีกทีหนึ่งบันไดที่เราเลือกใช้นะคะ เราก็เลือกของจากใน debug ภาคเสริม Cats and Dog เหมือนกัน มันจะเป็นบันไดไม้ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วเอามามโนว่าเออเหมือนต่อจากหลังคาลงมา แล้วก็ลงหลังคานี้แล้วสไลด์ตัวลงมา ต่อไปงานยากที่สุดน่าจะเป็นเรื่อง layout เพราะว่าผนังโค้งมันจะตีห้องลำบากชีวิตมากอะทุกคน เราเจอรูปนี้มาค่ะ มันจะเป็นรูปเหมือนแบบว่าเออ layout บ้านใช่ปะพอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมีผนังกั้นไว้ ซึ่งพอเรากั้นผนังตรงนี้เป็นไงทะลุออกมาข้างนอก ปัญหาของผนังโค้ง มันก็เป็นแบบนี้แหละ แปลว่าเราจะต้องขีดผนังตรงนี้เข้ามาอ่ะขีดเข้าไปก่อนนะ คือภาพในการ์ตูนกับสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นประตูทางออกทางเข้า หรือว่าออกไปข้างบ้าน คือมันเหมือนมันอยู่คนละฝั่งกันหมดเลย แต่เราเข้าใจเขานะ เพราะว่าเขาเป็นการ์ตูนไงทุกคนอ่ะสมมติว่าเราวางบันไดไว้ตรงนี้ใช่ปะเอาชั้นล่างก่อนนะ ทีละชั้นนะ แล้วเราก็จะขีดผนังกั้นไปแบบนี้ ผนังโค้งมันไม่คิดเป็นห้องให้จ้ะพอเอาเมาส์ไปจับเห็นไหมจ๊ะ นี่คือหนึ่งห้อง ไอ้ห้องที่เราตีมาไร้ค่า <laughs> ก็คือไม่รู้ว่าจะแต่งตามแบบไหนดี เพราะว่าการ์ตูนบางอันก็วาดไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่า mheeMEE ขอแต่งตาม layout ที่เราได้ไปดูมาก็แล้วกันเนาะขออนุญาตก่อนเลยนะ เพราะว่าคิดว่าแฟนคลับเรื่องนี้น่าจะต้องมีแน่นอนพื้นนะคะ ตามจุดต่างๆ เราจะใช้เป็นพื้นของ Cottage Living ขอแปะพื้นไปให้เต็มห้องก่อนเลย Wallpaper ที่เราจะใช้เราจะใช้จาก Basement Treasure Kit นะคะ มันดูชื้นๆ ดูแบบ Cottage เข้าใจได้โอเคเลยนะ ฝั่งทางเดินทะลุห้องเนี่ย เราจะเอา Archway มาติดแบบนี้ พลิกเข้ามาด้านในห้องอีกฝั่งหนึ่งนะคะ mheeMEE จะเอากำแพงมาขีดไว้แบบนี้ แล้วก็จะเอาประตูโค้งๆของ Cottage เอามาแปะไว้กับกำแพงตัวนี้ เรามีสูตร บี บี dot move objects on อยู่พอเราทุบออกไปมันก็จะเป็นเหมือนประตูที่เปิดอ้าออกมาอีกที เปลี่ยนสี Archway ให้เข้ากับประตูแบบนี้ค่ะ น่ารักมาก บริเวณด้านนี้เราก็จะเอาเตาผิงมาติดนะคะ แล้วก็ในรูป layout เนี่ยเหมือนว่าเตาผิงเขาจะเป็นทางด้านหน้าด้านหลัง แต่ในรูปเขาเป็นส่วนโค้งเนาะในเกมไม่มีเลยค่ะ เราก็เลยใช้ตัวนี้มาสานต่อพื้นที่แทน หาโต๊ะกลมๆผ้าปูสีครีมครีมเก้าอี้น่ารักน่ารักจาก Cottage Living ด้านในตรงนี้มีเก้าอี้โยกสักตัว เชิงเทียนสวยๆ บนโต๊ะอาหาร พรมหน้าเตาผิงสีเขียวๆสักผืนหนึ่งโซฟาสักตัว ภาพถ่ายแปะผนัง coat rack หน้าทางเข้า พรมเช็ดเท้าหน้าทางเข้า พรมอีกผืนหนึ่งหน้าทางเข้าประตูอันนี้ลึกที่เราสร้างตามแบบอยู่นะคะ ทุกคนในแบบ layout อะแต่ว่าเราเลือกเฟอร์นิเจอร์ด้วยตัวเอง ฝั่งนี้ก็มีเชิงเทียนหน้าประตู นาฬิกา กุกกูตั้งพื้นสักอัน ตกแต่งห้องแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการเปลี่ยน color scheme นิดหน่อยให้เป็นไม้เข้มๆ แล้วก็มีเบาะที่นั่งสีเขียว บริเวณตรงนี้mheeMEE เติมต้นไม้เข้าไปเองนะคะ เพราะว่ามันโล่งเกินไปมากเลย แล้วก็เอาพวก skill การเย็บปักถักร้อยมาวางไว้ให้เขาทำ มีตู้ไว้โชว์ของต้นไม้เชิงเทียน ที่ตักเตาผิงแค่นี้ห้องแรกก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ห้องต่อไปถ้าเราดูใน layout เนี่ยมันจะเหมือนจะเป็นห้องทานข้าว โต๊ะทานข้าวเราจะใช้ตัวที่มันมีผ้าปูห้อยย้อยลงมาแบบนี้ เก้าอี้ทานข้าวใน layout เนี่ยเขาเป็นตัวแบบไม้ๆนะคะ แต่ว่าเราอยากจะให้มันมีความแบบสบายตรุสนิดนึงเวลานั่งกินเนอะก็จะเลือกเป็นตัวที่เหมือนบุหนังอะไรอย่างนี้ที่นี้ค่ะทุกคนเก้าอี้มันจะมีเก้าอี้เฉียงตัวหนึ่งตรงกลาง แล้วเราอยากทำมาก มันจะเป็นเก้าอี้ที่โอ้โหมัน snap กับโต๊ะใช่ปะเราอาจจะต้องเล็งไว้ก่อนว่า grid อยู่ตรงนี้นะ เอาโต๊ะออกไป แล้วตัวเนี้ยเอามาเฉียงแบบนี้ลากโต๊ะเอ่อโต๊ะอุ้ยโต๊ะมัน snap กับเก้าอี้อ่ะมันดื้อทุกคนงั้นอันนี้อาจจะต้องลากออกไปแบบนี้นิดนึง แล้วก็เอาโต๊ะไม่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  snap กันดิแล้วผนังโค้งด้วยนะโอ้ อยากได้เก้าอี้เฉียงอ่ะ หรือว่าถ้าเราให้เขา snap กันไปหมดแล้วใช่ปะเขาก็จะไม่ snap แล้วเว้ยทุกคน แล้วเราก็จะเอาเก้าอี้ตัวนี้แหละเอามาเฉียง หลังจากนั้นเราจะทุบตัวที่เราไม่เอาออกไป เพียงเท่านี้เราก็จะได้เก้าอี้เฉียงแล้วค่ะ เป็นคนแบบเนี้ยถ้าอยากได้อะไรมันมันหยุดไม่อยู่จริงๆกับการ ดี ไอ วาย เขาจะมีเชิงเทียนบริเวณด้านนี้หนึ่งจุ๊บแล้วก็จะมีเทียนเชิงเทียนอีกอันนึงตรงนี้นะคะ บริเวณตรงกลางเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นขนมเค้กหรืออาหารหรือต้นไม้อะไรก็ไม่รู้มองไม่ออกค่ะ เป็นต้นไม้อันหนึ่งก็แล้วกัน เออนี่ไงแล้วก็มีถาดผลไม้แบบนี้ แล้วพอเราตกแต่งห้องนี้เสร็จนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะเรียงของกันแบบสุบๆสับๆเลย เรามาดูฝั่งที่นั่งทานข้าวกันก่อนเลยนะคะ จะมีเก้าอี้ด้านหลังอยู่ตัวหนึ่งเห็นใน layout เนอะก็เลยลองทำดูแล้วก็เอาม่านตัวนี้จาก Cozy Bistro Kit นะคะ มาแปะไปตามหน้าต่างจุดต่างๆของห้อง ด้านหลังเขาก็จะมีโซฟายาวๆ แล้วก็เลยเอารูปภาพมาแปะเอาต้นไม้มาห้อยไว้ด้านบนอีกทีนึง มีโต๊ะวางดอกไม้ มีฮัทไว้เก็บจาน ฝั่งตรงเนี้ยมันมีหน้าต่างซึ่งมันไม่เหมือนกับใน layout ในรูป เราก็เลยเอาโต๊ะเตี้ยค่ะทุกคนเอามาวางมีเทียนมีต้นไม้มีหนังสือ จุดที่ proudly present มาก็คือจุดนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบว่าที่อุ่นอาหารนะทุกคนมันไม่ใช่ห้องครัวนะมันจะเป็นเหมือนที่อุ่นอาหารในรูป ซึ่งในเกมเราไม่รู้จะต้องทำยังไง เราก็เลยเอาเตาเผาตัวนี้ค่ะ เอามาย่อขนาดแล้วก็กด Control เก้า lift เขาขึ้นไปให้มันลอยอยู่แบบนี้ ขอเติมเก้าอี้สักตัวนะคะ แล้วก็เอาตัว shelf อันนี้ค่ะของ base game มาขยาย สองสาม ทีเนาะจะไม่ได้กี่ทีละ กด Control เก้า ขึ้นไปให้มันอยู่เป็นเหมือนที่ชั้นวางของอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนอุ่นอาหารมีชงน้ำร้อน ใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะ แต่งให้เหมือนรูปแล้วก็พยายามใส่จินตนาการตัวเองไปให้มากที่สุดเลยหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ คุณผู้ชมจำ layout รูปห้องครัวด้านบนขวาตรงนั้นไว้ให้ดีๆนะคะ และนี่ก็คืออีกรูปหนึ่งซึ่งอยู่คนละตำแหน่งกันเว้ย แต่เขาก็วาดฉากในการ์ตูนไง เอามา ถ้าอยู่คนละตำแหน่งก็ไม่เป็นไรไปลุย คุณผู้ชมเราอยากให้มันใช้การได้ด้วยอ่ะ แปลว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะมีซิงค์ล้างจานอยู่ในหัวมุมตรงนี้ใช่ปะถ้าตามรูปเนี่ยนะที่เราเห็นเนี่ยนะเขาจะมีโต๊ะเล็กๆ โต๊ะเตี้ยๆ feel feel แบบนี้เออเป็นโต๊ะแบบว่าวางของวางจานอ่ะเนี่ยตากจานไว้ข้างบน แล้วก็จะมีกระป๋องน้ำอยู่ข้างๆ ซึ่งในรูปตรงเนี้ยจะเป็นหน้าต่างค่ะตรงที่ล้างจานแต่ exterior มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ตรงกัน เอาเป็นว่าห้องนี้หมีหมีขอสร้างให้ซิมที่เขาเข้ามาเล่นในบ้านหลังนี้ใช้ได้ก็ละกัน เคาน์เตอร์แน่นอนว่าต้องของ Horse Ranch เท่านั้นค่ะ ที่จะตอบโจทย์ใส่ไปยาวๆแบบนี้เลย ตู้เย็นเนี่ยของ base game นะคะ ตัวนี้เราจะเอามาเข้ามุมไว้แบบนี้ Upper Cabinet เราคิดว่าเราก็จะเล่นเป็นของ Horse Ranch เหมือนกัน เรียง Upper Cabinet เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ใช้แต่จากของ Horse Ranch เนาะเตาทำกับข้าวเนี่ยคิดว่าจะเอามาใส่ไว้บริเวณนี้อ่ะเหมือนอยู่กลางป่ากลางใจ เออเดี๋ยวนี้สร้างสไตล์อะไรอย่างนี้เยอะมากเลยอ่ะ โอ้ทุกคนค่ะ base game เนี่ยเขาอัพสวอชเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยนะ รวมถึงพวก hood ดูดควันอะไรพวกนี้ด้วยนะ เนี่ยมี hood ดูดควันสีใหม่ๆ ซึ่งสวยมาก ดูสิ สีอันนี้คือเข้ากับบ้านเฉยเครอะๆแบบนี้ จัดวางของต่างๆ ลงไปให้เยอะที่สุด แล้วก็ปล่อยจินตนาการเพลิดเพลินไปกับการตกแต่งสไตล์แบบไม้ ใช้ของจักสานนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือห้องครัวที่เราเนรมิตขึ้นมานะคะคิดว่าน่าจะใช้ได้ทุกจุดนะหาของพวก shelf พวกของแปะผนังอะไรอย่างเงี้ยมาเติมเต็มไปให้ได้มากที่สุดทีนี้มันจะเหลือห้องด้านล่างอีกห้องนึงค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนไม่มีไม่รู้ว่าจะใส่เป็นห้องอะไรอ่ะเราพยายามไป research ไม่ว่าจะไหนๆก็ตามมันเจอแค่สามห้องอ่ะเป็นเหมือนห้อง landing ทางเข้าใช่ปะห้องดินเนอร์แล้วก็ห้องครัวจะขออนุญาตแฟนคลับมูมินทั้งหลายนะคะขอมีมีได้ adapt มาได้ใช้กับในเกม The Sims สี่ ด้วยห้องนี้มีมีอยากจะเปลี่ยนเป็นห้องสมุดค่ะคือเราเข้าใจในความชอบของหลายๆคนนะแต่ว่าเราก็อยากให้เข้าใจในการที่มันเล่นเป็นเกม The Sims สี่ ด้วยอะทุกคนเราก็อยากทำให้มันออกมาดีออกมาแบบว่าให้แฟนคลับที่เขาแบบอุ๊ยชอบมูมินแล้วชอบ The Sims สี่ ดูแล้วมันฟินๆแต่บางทีข้อจำกัดในการสร้างบ้านในเกมนี้มันมากมายเสียเหลือเกินทุกคนตกแต่งห้องอ่านหนังสือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเอารูปภาพอะไรก็ตามเนี่ยมาหยุมเรียกได้ว่าหยุมลงไปด้านหลังวอลเปเปอร์ที่มันโค้งอาจจะดูเหมือนไม่ติดวอลเปเปอร์แต่เพราะผนังโค้งนะคะมันเลยเป็นแบบนี้เอาโคมไฟตั้งพื้นต้นไม้แห้งมีโซฟาตัวเล็กโซฟาตัวยาวพรมสเปะสปะเนาะแล้วก็เอาพวกกองหนังสือผักแห้งๆที่ใส่ magazine ตัวตกแต่งอะไรใส่ได้ใส่หมดนะคะมีนาฬิกามีต้นไม้บางจุดเออเด้งเข้าไปที่สำคัญคือมีการเพิ่ม skill logic ให้กับสถานที่แห่งนี้ด้วยตกแต่งโดยรวมของชั้นแรกก็ประมาณนี้เนาะอุ๊ย cottage คอใจ happy อ่ะนานๆจะทำแนวนี้สักทีภาพชั้นสองที่เราเห็นก็จะเป็น hallway ยาวๆเนาะแล้วก็มีราวบันไดสิ้นสุดทางเลื่อนจะมีโต๊ะวางของอันนึงต้นไม้สักต้นนึงแล้วก็เหยือกน้ำใส่ผลไม้เราจะใช้เป็นประตูโค้งนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวเข้าไปยังตามห้องต่างๆติดรูปภาพติดเชิงเทียนแค่นี้โถงทางเดินชั้นสองเราว่าเราจะพอแล้วค่ะแต่ทีเนี้ยในแต่ละห้องเนี่ยมันจะเป็นห้องอะไรบ้างเราแบ่งมาได้สี่ห้องเลยนะเออเดี๋ยวนะเพิ่งมาเจอเว็บไซต์นี้ค่ะทุกคนเป็นคำอธิบายบ้านของมูมินคุณพ่อมูมินสร้างบ้านหลังนี้ด้วยมือของเขาเองมันใหญ่พอสำหรับทุกคนเลยล่ะทั้งครอบครัวของเขาแล้วก็ผองเพื่อนของเขาห้องครัวห้องอาหารห้องน้ำจะอยู่ห้องน้ำเหรอเออห้องน้ำจะอยู่ที่ <laughs> ground floor ก็คือชั้นล่างสุดนั่นเองที่เราทำเป็นห้องสมุดแต่เราไม่แก้แล้วนะคะนี่ไง the first floor house ชั้นหนึ่งเนาะไม่ใช่ชั้น G นะชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีห้องนอนของครอบครัวมูมินแล้วก็จะมี guest room โอ้ห้องเขียนหนังสือจะมีห้องเขียนหนังสืออยู่ที่ชั้นหนึ่งของบ้านด้วยค่ะงั้นชั้นหนึ่งของบ้านเราจะเติมห้องน้ำไปให้อีกห้องหนึ่ง <laughs> โอเคห้องนอนของครอบครัวมูมินห้องแขกแล้วก็ห้องเขียนหนังสือแล้วก็ห้องน้ำเอ้ยพอดีเลยแป๊บนึงนะและชั้นสามห้องอะไรและยังมีชั้นสี่อีกคุณพระใหญ่มากรูปสเก็ตเนี่ยจะมีการสเก็ตห้องนอนนะคะเราคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นห้องนอนเอ่อของครอบครัวมูมินหรือเปล่าหรือห้องนอนแขกก็ไม่รู้แต่มีตัวมูมินอยู่น่าจะเป็นห้องนอนของครอบครัวเขาเนาะเริ่มด้วยมุมห้องจะต้องมีเตาผิงอีกแล้วครับท่านแล้วก็จะมีเตียงสองชั้นเอ๊ะพ่อแม่เขาไม่นอนเตียงคู่เหรอคะพ่อแม่เขานอนเตียงสองชั้นเหรอแต่หมีมีอยากให้เขานอนเตียงคู่อ่ะทุกคนเราโคตรทำตามใจตัวเองเลยอะ อยากให้เขานอนเตียงคู่อ่ะ แล้วเขาก็จะมีเก้าอี้เออเผื่อว่ามานั่งคุยนั่งเขียนงานนู่นนี่นั่นเก้าอี้สามตัว แล้วก็เก้าอี้ตัวที่สี่เอกเขนกอยู่ตรงนี้ <laughs> เราพยายามทำให้เหมือนจริง อ่ะพรมด้านใต้ค่ะ จะเป็นพรมกลมๆ ใช้เป็นพรมสันสานตัวนี้น่าจะเข้ากับบ้านอยู่ เตาผิงอาจจะต้องย้ายกลับมาที่เดิมแล้วเดี๋ยวเราขยับประตูเอาไม่เป็นไร <laughs> เติมตู้หนังสือเข้าไปตรงนี้หนึ่งอัน เราอยากได้ลูกโลกอะทุกคน แต่ลูกโลกในเกม The Sims สี่ มันจะเป็นให้ค่าเป็นเอ่อ skill mixologist นะคะ หรือว่าการชงน้ำหวานเนาะ แต่การมีลูกโลกอยู่ตรงนี้แล้วมันใช่อะมีกล่อง cross stitch นิดหน่อย และพอเราตกแต่งห้องครอบครัวของคุณมูมินเสร็จก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เราเอาตัวโปสเตอร์อะไรเงี้ยมาแปะผนังเนาะ ทีเนี้ยเราอยากให้เขามีตู้เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยค่ะทุกคน ก็เลยใช้ suitcase อันนี้แทน มีการขยับบริเวณโต๊ะนิดนึงนะคะ มีเอาสกง skill หนังสือกล่องของเล่นของน้องมูมินเอามาใส่ไว้ ส่วนริมหน้าต่างเนี่ยเราเอา shelf มารายเรียงร้อยให้มันโค้งแบบนี้ แล้วค่อยเอาต้นไม้ต่างๆ เชิงเทียนรูปภาพอะไรอย่างนี้มาตกแต่งค่ะ ห้องนี้ก็เป็นอันเสร็จ guest room ของหน้าตาเป็นยังไง คือสิ่งที่เจอนะ มันจะเป็นแบบหลายรูปมากหลายหลากหลายรูปแบบมาก งั้นเราขอมอบห้องนี้เป็น guest room จากจินตนาการของ mheemeesim เองนะคะ และนี่ก็คือห้องรับแขกที่หมีมีเนรมิตให้ค่ะ เราจะมีโต๊ะกลมเนาะ เพื่อมันจะเป็นกิมมิคว่าแบบเอ้ยคุณพ่อเขาสร้างเองนะ ห้องครอบครัวเขามีโต๊ะกลม ห้องแขกก็ควรจะมีโต๊ะกลม <laughs> มันโนอย่างเดียวเลย ใส่กระถางต้นไม้ ตู้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ นาฬิกาแปะหัวเตียงก็เอารูปภาพสามรูปมาแปะเนาะ แล้วก็มีโคมไฟหนึ่งดวงเบาๆเท่านี้ เดินทางมาถึงห้องทำงานของคุณพ่อนะคะ เผื่อคุณพ่ออยากจะมาเขียนหนังสือ เราจะเลือกใช้โต๊ะจาก Get Together นะคะ เพราะว่ามันดูเก่าๆดีอ่ะ มันมันมันเหมาะดี ตอนนั้นในการ์ตูนเนี่ยยังไม่มีพิมพ์ดีด แต่ว่าในเกม The Sims มีมีอยากจะใส่พิมพ์ดีดเข้าไปให้ ในเกม The Sims เนี่ยมันจะมีค่าเป็นคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันก็สำคัญกับการใช้ชีวิตของซิมคุณผู้ชมเช่นกัน ตู้หนังสือด้านหลังของ Realm of Magic คือแบบดีมากอะทุกคน และนี่คือภาพลงจบของห้องทำงานคุณพ่อมูมินค่ะ มีตะเกียง มีหนังสือต่างๆ วางไว้ตามจุดเนาะ โต๊ะอะไรก็ตามที่แบบใส่หนังสือนาฬิกา shelf ใส่ของต้นไม้เก้าอี้ไว้สำหรับลูกนั่ง คุยงานอะไรแบบนี้ก็ใส่ไป อุ๊ยลืมติดรูป บ้านแบบนี้มันต้องมีรูปติดแบบเยอะๆอ่ะ คือแบบมันจะมีรูปหนึ่งตรงนี้ใช่ปะ มันก็ควรจะต้องมีรูปเล็กๆอยู่ข้างๆกันอีกหนึ่ง แล้วมันก็ควรจะต้องมีรูปที่รายร้อยเรียงร้อยกันไป ให้มันอยู่กันเป็นกระจุกแบบเนี้ย แล้วมันจะสวยค่ะ ฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นรูปเหมือนแบบว่ารูปครอบครัวรูปใบประกาศอะไรแบบนี้ เออ เห็นไหมใส่รูปภาพแปะผนังไปที่เหลือเสร็จแล้วค่ะ คือพอเดินทางมาถึงห้องน้ำมาทุกคน เราเราอยากสร้างตามจินตนาการเรามากเลยอะเพราะว่าห้องน้ำมันใหญ่มากอะมันน่าจะสวยนะ ถ้าเราได้ปลดปล่อยจินตนาการของเราออกไปอะคือในยุคเก่าเนี่ยพื้นอะเขาก็จะเป็นพื้นไม้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะห้องน้ำห้องนอน ที่ขั้นแรกต้องมีอ่างอาบน้ำก่อน เออ อยู่ริมหน้าต่างแบบนี้ถูกต้องที่สุด ต่อไปเราจะเอา divider นะคะ เป็นฉากกั้นของการอาบน้ำค่ะ ในบ้านมูมินจริงๆมีหรือเปล่าไม่รู้เพราะ search มูมิน bathroom รูปที่ขึ้นมา คือรูปห้องทำงานของคุณพ่อซึ่งโล่งมากไม่เหมือนที่เราแต่งไปเลยหัวจะปวดจะ crazy ค้นหาห้องทำงานพ่อขึ้นห้องนอน เพราะฉะนั้นต่อแต่นี้เป็นต้นไป ตั้งแต่ชั้นนี้ถึงชั้นบน ทุกคนอาจจะเห็นเป็นการเอ่อใช้จินตนาการของมีมีเป็นสัดส่วนใหญ่หวังว่าจะ enjoy การแต่งบ้านของมีมีกันนะคะ <laughs> น้องเขาต้องฉี่ในพุ่มป่ะทุกคนไม่ไม่ไม่เราไม่แกงเราไม่แกงเราตั้งใจเอาเป็นโถฉี่ไม้ๆแบบนี้ก็แล้วกันเนาะเอามาแปะไว้ก่อนแล้วก็หาของตกแต่งต่างๆนี่ตะกร้าผ้าค่ะเหมาะมากเลยเอามาวางไว้ข้างๆซิงค์ล้างมือตู้อาบน้ำของ Horse Ranch เราว่าเอามาใส่เพิ่มให้เขาน่าจะดีนะทุกคนคือเราก็คิดถึงคนที่เขาจะโหลดไปเล่นจริงๆด้วยกับเกม The Sims สี่อะค่ะก็คือถ้ามีอะไรพวกเนี้ยมันจะเล่นเกมง่ายขึ้นทำอะไรได้ง่ายขึ้นระหว่างนี้ที่เราพูดไปเราก็ตกแต่งไปด้วยมีผ้าเช็ดตัวตรงนี้หนึ่งมีตู้เก็บของอีกหนึ่งเพราะว่าผนังโล่งมากห้องน้ำที่ออกมาก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่ๆโล่งๆมีต้นไม้ที่อยู่ในกระถางอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้ห้อยมาจากฟากฟ้าที่เก็บผ้าเช็ดตัวเก็บทิชชู่มีตะเกียงที่ห้อยลงมาเนาะมีเชลฟ์เผื่อว่าเอาของมาวางมีที่ล้างมือที่ใส่ตะกร้าผ้าแล้วก็ที่ยืนอาบน้ำด้วยตัดภาพมาดูที่ชั้นสามของบ้านกันเลยนะคะหมีมีไปตกแต่งมาให้แล้วอยากจะให้คง vibes เดิมอยู่แต่ว่าเล่นในเกม The Sims สี่เนี่ยได้ด้วยก็จะมี guest room อีกห้องหนึ่งบริเวณนี้มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งซึ่งตกแต่งสไตล์หรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเราจะใช้เหมือนชั้นที่ผ่านมาเลยนะคะ hallway อะไรพวกนี้ก็คือ imitate กันมาเป๊ะๆเลยจะมีห้องที่เพิ่มเข้ามาค่ะจะเป็นห้อง game room เล่นเกมมีของเล่นมีห้องสมุดจะดูเป็น Family Family ใจมากกว่าแล้วก็จะมีที่นั่งตรงนี้และห้องเขียนงานของห้องคุณพ่อมูมินเนี่ยมีมีก็เลยย้ายมาอยู่ที่บริเวณชั้นสามของบ้านแทนเนาะพยายาม imitate รูปภาพให้มากที่สุดเขาจะมีพรมกลมๆใต้โต๊ะมีสมุดเขียนงานมองออกไปนอกหน้าต่างมีโซฟามีตู้หนังสือมี coat rack ตกแต่งลงจบให้ห้องเขียนงานคุณพ่อมูมินที่ชั้นสามก็แบบนี้นะคะชั้นต่อไปคือชั้นด้านบนใต้หลังคาค่ะโดยที่เราจะซ่อนบันไดไว้บริเวณนี้ floor plan ชั้นนี้ขึ้นไปชั้นใต้หลังคาเนี่ยมันกำจัดกับเรามากเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นผนังโค้งด้วยละหนึ่งและเกม The Sims สี่เออบันไดงอไปงอมาไม่สามารถใส่ขึ้นมาใต้ห้องหลังคาได้เลยและการสร้างห้องใต้หลังคามันก็จะต้องสร้างโดยการเอาผนังลงแบบนี้ค่ะและนี่คือภาพของห้องใต้หลังคาที่หมีมีไปเจอมาน่ารักมากมีเตียงนอนเล็กๆแล้วก็มีโต๊ะเขียนงานด้านข้างหน้าต่างนอกจากนี้ยังเจอภาพสเก็ตช์ด้วยค่ะก็คล้ายคลึงกับภาพที่มันลงสีเมื่อกี้เนาะจดและจำและนำไปสร้างณบัดนี้คุณผู้ชมคือแบบบักแสงด้วยนะไม่ใช่เล่นๆเลยโอ้ยติดไม่ได้อะติดแล้วโอ้โห ถ้าไม่มีหน้าต่างก็ไม่เป็นไรค่ะสำหรับคนที่จะโหลดไปเล่นยังไงเขาก็ต้องเอาผนังลงอยู่แล้วทีเนี้ยเราอยากจะตีผนังเพิ่มแบ่ง floor plans นิดนึงว่าด้านนอกเป็นโถงทางเดินแล้วก็ด้านในเนี้ยค่อยเป็นห้องนอนของเขาโซนโถงทางเดินก็จะทำคล้ายๆเดิมเลยนะคะจะมีโต๊ะสูงอยู่หนึ่งอันบริเวณด้านนี้มีต้นไม้ในกระถางข้างๆสักนิดนึงมีโคมไฟอยู่ข้างๆกันแล้วก็มีช่อดอกไม้อยู่ด้านบนโต๊ะคิดว่าด้านหน้าห้องนอนจะใส่แค่นี้เท่านั้นเลยอาจจะเพิ่มพรมได้นะนี่เพิ่มพรมไว้ที่หน้าประตูห้องคือคนที่เขาขึ้นมาเล่นชั้นบนเนี้ยเขาก็จะต้องเล่นการมองเห็นแบบนี้แบบที่ต้องเอาผนังลงหมดเลยเพราะว่าเอาผนังขึ้นไม่ได้เลยด้านบนเป็นเตียงเดี่ยวแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นเตียงสีแดงด้วยนะเราก็จะวางเตียงไว้ วางไว้แบบนี้โอ้ยด้านในมีโต๊ะสูงค่ะคิดว่าน่าจะหน้าตาแบบโต๊ะตัวนี้เลยแล้วก็เหมือนจะมีขวดอะไรวางอยู่เอองั้นเรามโนว่าเป็นกองหนังสือวางอยู่ละกันเนาะมีตะกร้าผ้าอยู่ปลายเตียงพรมไม่มีนะจ๊ะส่วนฝั่งเนี้ยจะเป็นเหมือนโต๊ะนั่งเขียนหนังสือใช้เป็นโต๊ะ Horse Ranch ละกันค่ะดูเก่าเกรอะและผุพังเก้าอี้ก็ใช้ของ Horse Ranch กันไปเลยที่เหลือหมีมีจะตกแต่งตามสัญชาตญาณแล้วนะคะอ่ะมีตะเกียงสักอันโคมไฟคอหักๆสักนิดนึงต้นไม้ข้างๆโคมไฟบริเวณด้านนี้เราอยากจะเอาอะไรมาแปะผนังมากเลยค่ะทุกคนแต่เราไม่รู้ว่าเราจะสามารถทำการแปะเขาได้หรือเปล่าเพราะผนังมันเตี้ยมากอาจจะต้องกด control เก้าเออเอาพวกสมุนไพรอะไรอย่างนี้มา <laughs> มาแปะไว้ที่ฝาผนังเราเหงามากเลยอะเราต้องเติมพรมอะเราอยู่ไม่ได้จริงๆอะถึงในการ์ตูนเขาไม่มีนะคะแต่ในเกมมีมีขอขอใส่นิดนึงนะอาจเป็นพรมเฉียงๆแบบนี้ใช่ปะแล้วก็ด้านหน้าห้องนอนตรงนี้อาจจะใส่เป็นตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมตู้เสื้อผ้าก็ควรใส่ของ Horse Ranch นะเข้ากันดีมากกระจกเต็มตัวสักหนึ่งอันไว้ข้างๆตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีกระเป๋าแพมเพิร์สอะไรแบบนี้เราก็จะมโนว่าเป็นกระเป๋าใส่ของเนาะเอาอะไรมาบังขวดนมไปอ่านี่กล่องอะไรอย่างนี้ตกแต่งกันไปค่ะไฟในห้องก็จะใช้เป็นไฟแบบนี้เนาะของ Horse Ranch กับทาง Hallway Hall ใจอะไรแบบนี้ส่วนห้องตรงนั้นเราทำอะไรไม่ได้นะคะบ้านลงจบของบ้านมูมินอาจจะต้องลงจบด้วยหน้าตาแบบนี้ซึ่งหมีมีอยาก play test ค่ะเราไปเอาซิมมา play test กันดีกว่าอุ้ยจุดเตาเผาได้แล้วก็คือ feel ดีมากสิ่งที่เราน่ากลัวคือเราจะจุดเตาเผาเตานี้ได้ไหมจุดไม่ได้นะคะเตานี้ได้เฉพาะการตกแต่งนะคะส่วนฝั่งเนี้ยจุดได้ที่นั่งเยอะมากไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่นั่งเลยอ่ะคุณผู้ชมดูบ้านที่เราสร้างเองยังไม่ได้อัปโหลดอะไรทั้งนั้นใส่สูตร บี บี ดอท move objects on ทุกครั้งในการเข้าออกบ้านแต่เคาน์เตอร์ก็หายใส่ไม่ได้ด้วยเอาเคาน์เตอร์ไปวางไม่ได้ด้วยถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับคุณผู้ชมก็ให้เราย้ำสูตร บี บี ดอท move objects on ลงไปอีกสักทีหนึ่งค่ะเผื่อเกมงงว่าแบบเอ้าใส่ไปแล้วเหรอถึงระบบจะขึ้นมาแต่ฉันยังงงอยู่นะประมาณนั้นอ่ะมีน้ำมาทำอะไรกินหน่อยแล้วอุ้ยทำกับข้าวได้หายห่วงแล้วบรรยากาศก็คือแบบ cottage คอตใจมากอะไหนขอลองเปิด ReShade ฟรุ้งฟริง เรามาเปิด ReShade แล้วก็ดูตามจุดต่างๆของบ้านไปด้วยกันดีไหมคะและนี่คือห้องสมุดที่เรารังสรรค์มาให้เขาพอมี ReShade แล้วบ้านมันสวยขนาดนี้เองเหรอเดี๋ยวนะประตูหาย <laughs> คุณหมีน้ำคุณเอามานั่งกินหน่อยสิเอามานั่งกินในห้องทานข้าวได้อุ้ยบรรยากาศ cottage คอตใจมากภาพบรรยากาศห้องนอนที่เราถือวิสาสะเปลี่ยนเตียงให้เข้ากับการเล่นเกมใน The Sims สี่ มากขึ้นนะคะห้องนอนเนี่ยก็ใช้ได้ห้องนอนแขกพอใส่ ReShade ก็เป็นห้องนอนที่เหมาะกับการรับแขกมากเลยอะ่ะพอมันมี ReShade แล้วคือเกมมันดูแบบดูสวยขึ้นมาส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องเล่นคอมพิวเตอร์ใช้ได้หายห่วงถ้าเราเดินเข้าห้องน้ำมาจะมีฉากกั้นเพราะว่าอาจจะเห็นหมีน้ำกำลังเล่นน้ำกับหาง rainbow ของเขาอยู่อุ้ย คือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ตัวละครที่มีอุปนิสัยประหลาดประแลก็เรียนเชิญแกลเลอรี่หมีมีได้นะคะไม่เน้นสวยค่ะเน้นเล่นของ <laughs> คือด้วยความที่บ้านมันใหญ่อะเนาะไม่ว่าจะไปจุดไหนจุดไหนเขาก็จะใช้ได้ ส่วนใครที่โหลดบ้านนี้ไปเล่นแล้วก็ทำใจเรื่องการเด้งดึงนิดนึง เรื่องการบั๊กของผนังโค้งอะไรอย่างนี้ก็ทำใจมากๆหน่อย ส่วนห้องใต้หลังคานอนได้นะคะ ขึ้นมานอนได้แต่หมีน้ำเขากำลังจะกลายร่างเขาก็เอ่อเลยไม่นอนก็เท่านั้นเองใช่ค่ะเอ่อซิมทุกตัวของมีมีติดเชื้อกันเกือบหมดเลย <laughs> หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการสร้างบ้านมูมินในครั้งนี้นะคะ ส่วนต้นไม้ที่มันมีขอบแบบนี้มีมีก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เพราะนี่เราไม่ได้เปิด ReShade นะ ถ้าเราเปิด ReShade มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมมาก ๆ เลย แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Sky Children of the Light ที่สปอนเซอร์ในคลิปนี้ด้วยค่ะ การสร้างบ้านในเกม The Sims สี่ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แต่ถ้าสร้างกับผนังโค้งในเกม The Sims สี่ <laughs>